วันนี้ จะทำอาหารครับ หมกนก นกตูม มันไปเหยียบเขามันมันครับ ก็เลย ไปซองมันนะ <laughs> เดี๋ยวจะนึ่ง <laughs> จะหมก มันครับมันมัน เขา นกตูมครับนกตูม เป็นอาหารครับ อาหารของเรา โอกาสทายตอนไปล่าครับย่าน ย่านหัวหน้าเพิ่นแนม เอาแต่ไปตองกล้วยนั่นเถอะ กะปี
เด็กจะว่าหัวเลยก็ล่ะเด็กจะบอกว่า เปียกโมโห โมโหเพราะว่า บางทีมันขังตา
เหมือนไก่เลย
ไก่นี่แหละ
โอ้ ว้าว
ตัวใหญ่มากนะคะ
อู้ไก่เริ่มตัวเล็กลงแล้วนะเนี่ย นกเริ่มตัวเล็กลงแล้วนะเนี่ย
มันบ่
สุดยอด เราจะคุยเมียนรถโจ้ครับ
เดี๋ยวเก็บ คนให้มันเหลืองๆใช่ไหม
ใช่ครับ แก๊สเขามันใจเย็นโพด เห็นไหมครับมันมันกำลังขึ้นเห็นไหม เห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs>
ให้กินของมัน
ขาวจั๊วะ
ชอบคุณบ้าง ฮะ บ้างบอกว่า น้ำเมีย แม่อยาก แล้วคุณอยาก แม่เอาไปไก่โยนอีกแม่
โอ้โห เก่ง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 
ระวังครกแตกค่ะครกจะแตกค่ะลูก
ปีปีปีกล้วยยี่ใส่ ฮะ เอา
ฮะ
ปีกล้วยแล้วกล่อง
ข้างบ้านค่ะ
พ่อ โคตรเท่เยอะตามพันเจอ
เอาโชเอาให้โชกุนโขก
ใส่ก่อน ของมันนั่นก่อน
พ่อคนบังคับมึง
ใช่
ของมันหรือของเขา
ตอนนี้ก็เลยก็
ของเพลิน
คนเขาอะ
ไม่มีไม่มีหรอก
เขาเป็นคนบังคับมึงมาสั่ง
ใส่ต้นหอมก็ได้
ตั้งกับบัง
แล้วก็พ่วนดอก
ตั้งกับบังคับมึง โอ๊ยเอามือออกได้ปะอ่า โผเพ ยีปีเตเว่ ลองเพลงไปนั่น เอามา
ค่ะ
อันสามอันสองหนึ่งสองสาม
โอเค
จะเป็นต้องหลายแผ่นน้องเนี่ย
แม่น เครื่องแก้วพ่อ
อ่ะคงแก้ว เดี๋ยวคงแก้วแล้วบอก แทงไปเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่งให้พ่อใส่เอง
โอเค อุ้ยกลิ่นอะไรมันหอมแบบนี้เนาะ กลิ่นปลาตรงนี้เอง หอมจะมัดเลย
ถ้ามีผักชีลาวใส่แห้งดีครับ มื้อนี้บ่มี ใส่ผักอีตูแทน ผักอีกโล แล้วก็
ตำยั่วๆเลยจ้า จะลงไปพอเพียงประมาณที่เราต้องการนะจ๊ะ ตรงสีมันจะเหมือน โอ้ย แค่ได้กลิ่นก็เหมือน แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกว่า กินแบบหอมนะพ่อ
อืม
หอมกลิ่นปลาร้าจริงๆเลย
หมกใหญ่ๆเลย
ตักมาให้หนูด้วยตักมาให้หนูด้วย
แน่ใจบ่หนู หนูเฮ็ดเป็นติ
เอ้าก็เฮ็ดเป็นตัว ที่จริงหนูห่องามเหมือนกับพ่ออีกนะ จริงๆเลยหนูห่องามกว่าพ่ออีกเลย
ต้อง
ตักให้หนูด้วยตักให้หนูด้วย ที่มีชื่อในชีวิตฉัน เดี๋ยวก็ทำไม่ดีนะ ดูไม่สวยเลยแฮะ โอเคทางนี้แล้วกันนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้วก็ ขอบคุณนะทีเนี้ย เฮ้ย อะไร ไม่เป็นไรฮะ แบบนี้แหละ
ของดีมีหน่อย
แล้วก็ทำไง นี่ อ่าฮะ ฮ่า ทำแบบพ่อแล้วกัน โอ้ย จะเล็กไปไหนเนี่ย
โอ้ยไข่ ตองมันอ่อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ไปเอาตองแก่ เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
ชึบ ให้ตาสิ แล้วก็ปัก เฮ้ๆลายมือฉันสวยมากเลย ลายมือฉันสวยจังเลยลายมือฉันสวยจังเลย ลายมือฉันสวยจังเลย เสร็จแล้ว
ในห้องหนู
เสร็จแล้ว
โอ้ my god
มันไม่ได้นะลูกนะ
เอาน่ะ
ยังยังไม่สุกนะคะ
เจ้าเฮ็ดเลย
ที่สองแล้วค่ะ
หมกเสร็จแล้วครับ
พร้อมแจกจ่าย
เสร็จแล้วครับ อันนี้จะชิมดูสองหมกครับ อันนี้ฝีมือลูกห่อ นี่หกห่อ นี่ครับ รับรอง สุดยอด หมกนกนะครับ โอ้ หน้าตาน่ากินน่ากินครับผม มันจะวันนี้มันก็เลยพี่ร้อนหมด
พี่เขียว
ถ้าใส่พริกหลอเข้าไป เม็ดละสองหน่วยเนี่ย ห่อละสองเม็ดเนี่ยมันจะอร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะหนูจะบอก
อาหารเย็นนะคะวันนี้
นี่